สวัสดีครับ วันนี้มาที่วัดโพธิ์ สาย1 งานประจำปีวันที่ 1-5 จะออกไปวัดไซไหม จุดธูปไง จุดปะ เขียนว่าอะไรวะ ไอ้ไข่ ไข่โชค อ่ะ มีมหาลาภาเข้ามาสุเว ดูดิ คือ ไป วันที่ 16 ต้องล้วงเยอะมันเล็ก เบอร์ 5
เบอร์ 5มีเบอร์ 5
อืม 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 มาแล้ว ทำบุญยัง สวยได้ 57
57เอาอีกป่ะ
มาแล้วพอแล้ว ลงมา 8
เอามาสองตัวล่าง อ้าว 0
ล่าง 0 โอเคเอาอีก อันนี้สวยด้วยนะ0
เอาเลขอะไรอ่ะ ดูไม่ออก
04
ฮะ
04
04อีกอ่ะ
เออ
จับที่ไหนก็ 04 04
เอา โยนขึ้นไปดู บทนี้บทนี้ <laughs> บทสิทธิ์
ไม่มีนี่เว้ย
ถูกหวย ถูกหวย ถูกหวยด้วย ถูกหวย ตัวไหนก็ไม่แม่นนะถูกหวย บทนี้ เอามา